บพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุมุมสุแก่ของโลกเด้อ มื้อนี้ก็สิมาแจกสูตรประจำตระกูลครับ สูตรต้มดี แปงดีหรือแปงดีบ้านเฮาเอิ้นเนาะ เก็บไว้ให้กินได้เป็นปี เป็นเดือนเป็นปีพุ่นนะครับ นี่ซื้อมา ซื้อมาใหม่ๆนี่ครับ เอาครับไปเบิ่งขั้นตอนกันเลยครับว่ายากครับง่ายๆครับสไตล์สายป่าเฮา นี่ครับ เทถ้วยก่อน โอ้ก้อนบักใหญ่เลย ปาดแต่น้ำมันเลยครับเด้อ ถ้าต้มเบิดโพกมันสิเป็นไข่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ต้องใส่โพกมัน ปาดเอาแต่น้ำมันเทออก เขียวยงยง ขมเป็นแต่นายครับ พูดนะ เดี๋ยวไปต้มมันเลยครับอันนี้ เอาครับอันนี้ ข้างหม้อเลยครับ เทบีลงไปใส่ไฟอ่อนๆนะครับ เทบีลงไปต้มเลย ต้มเรื่อยๆครับ ผมยุ่ย เริ่มร้อนแล้วก็ใส่เกลือครับ มันสิเก็บไว้ได้โดนกันเราใส่เกลือ เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง อีกประมาณสองช้อนชาครับ อ่าโอ้เขียวยงแล้ว ครับบาดนี้เดือดแล้วก็ ใส่น้ำปลาลงไปครับ นี่น้ำปลาใส่เท่ากันกับบีนะครับ ใส่หลายกว่าก็ได้ เนาะเทลงไปเลย เคี่ยวใส่กันครับ ถ้าแม่นเราเอาขวดมันใส่น้ำมันสิเป็นไข เวลาไปกินสิบ่แซ่บ คันเราเก็บเราเก็บในตู้เย็นไว้ใส่ช่องฟรีซก็ได้ครับบ่มีแข็งครับสูตรนี้ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เริ่มหอมแล้วครับ หอมไปยัง ดูนะ ที่สำคัญต้องใส่เกลือน้ำครับอย่างน้อย เราให้กินสายจุ สายลาบสายก้อยจะมากหลาย ง่ายๆครับสไตล์สายป่าเฮาบ่ยากจักแนว ต้มไปเรื่อยๆให้มันเดือดอีกรอบนึงค่อยไปตักใส่ขวดครับ เดี๋ยวไปลองซิมกัน นี่ครับพี่น้อง เดือดแล้วรอบนี้ก็ผ่อนแก๊สลงโอ้มันสิปุ่ม นี่ครับ เอาไปเช็ดเจียวเลยลองเบิ่ง เสียบบ่เสียบ เอาแบบนี้เฮ็ดเจียวกันนะครับ ลองมึงดูว่าขมปานใด ใส่บีลงไป พริกป่นครับ เอาจังแข็งเลย หัวอาหารน้อยหนึ่ง พอ ใส่เกลือเลยครับสูตรนี้ ใส่เกลือ นี่นะครับเรียบร้อยแล้ว ข้าวคั่ว นี่ครับพอ เรียบร้อยเสียบกันยัง นะครับเดี๋ยวไปกินกับเสือร้องไห้ครับ เจียวขมเอา ง่ายๆครับสไตล์สายป่าครับ นี่ครับเสือร้องไห้ย่าง โอ้จาบขนาดวะ ปั๊บคุณนะอู้ อ่อนซ้อนเนี่ย น้ำจิ้มขมๆเข้ากันมันยัง แต่บ่แซ่บไปโรงพยาบาลเลยสูตรเนี่ย คุณนะ เสือร้องไห้ กับน้ำจิ้มขมๆแซ่บๆครับ ดูนะ ซิมเบิ่งครับจับบ่จับ
เลือก
อืม แซ่บขนาดนี้ จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาอีกครับ